อีกแค่เอื้อมเท่านั้นราคาทองคำจะกลับไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมในประวัติศาสตร์แล้วนะครับ เช้าวันนี้ 16 กรกฎาคม 67 ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น 300 บาทครับ รูปพรรณขายออกบาทละ 42,100 บาท ทองคำแท่งขายออกบาทละ 41,600 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมามีการแถลงจากประธานเฟดเจอโรมพาเวลครับ โดยพาเวลเขาบอกว่าเฟดไม่จำเป็นต้องรอให้เงินเฟ้อกลับมาสู่เป้าหมายคือ 2% แล้วค่อยลดดอกเบี้ยนะครับ เนื่องจากนโยบายการเงินที่เข้มงวดเกินไป มีผลอาจจะทำให้เงินเฟ้อลงมาต่ำกว่าเป้าหมายคือต่ำกว่า 2% ก็ได้ครับ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะไม่เข้าสู่ภาวะถดถอยและไม่ชะลอตัวอย่างรุนแรงแน่นอน คำกล่าวนี้ก็ยิ่งทำให้ตลาดมีความมั่นใจว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยปีนี้ลงมาไม่ 2 ก็ 3 ครั้งได้เลยนะครับ ก็เลยทำให้ราคาทองคำตลาดโลกพุ่งเป็นจรวดเลยครับ ขึ้นมาทดสอบแถวๆ 2,430